วันนี้นะครับเราก็จะเข้าหมวดของสินค้านะครับ ผมใช้คำว่า 3A บวก 1C นะครับ 3A ก็มี A Mix Plus A Luso และ A v o l i Fiber 1C ก็คือ Beta C นะครับ มาดูกันนะครับ ตัวแรกเลยที่เราต้องจัดการคือลำไส้ใช่ไหมทำลำไส้ให้สะอาดทำให้ลำไส้ได้มีความแข็งแรง ดูดซึมอาหารได้อย่างเต็มที่นะครับ ก็คือตัวเอเวอรี่ไฟเบอร์ตัวนี้จุดเด่นเลยนะ ของเราเนี่ยนะฮะผักและผลไม้รวมทั้งหมด 22 ชนิดอยู่ในซองเดียว ตัวแรกที่เราใส่มาคือ ไซโลโอลิโอซาคาไรด์ใส่มา 4,000 มิลลิกรัม ผมดูในท้องตลาดบ้านเราเลยนะ ไฟเบอร์เนี่ยมีไซโลมาแทบทุกตัว แต่ไม่มีบริษัทใดใส่เกิน 1,500 มิลลิกรัมเลย AW9 ใส่มา 4,000 มิลลิกรัม จุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้เรามันเป็นโปรไบโอติก อาหารของโปรไบโอติกคือผักที่เขาเรียกว่าพรีไบโอติกนะครับ ตัวนี้เป็นพรีไบโอติกเขาจะเป็นอาหารไปให้โปรไบโอติกจุลินทรีย์ในลำไส้เรานั้น ได้กินเป็นอาหารแล้วเจริญเติบโตแล้วแข็งแรง นะครับ แข็งแรงแล้วเขาจะดูแลลำไส้เราได้สะอาด เมื่อเขาดูแลลำไส้เราสะอาด เราก็ดูดซึมอาหารได้เต็มที่ กินอะไรเข้าไปก็ดูดซึมได้หมดร่างกายเราก็แข็งแรงไง ลำไส้เล็กเรายาวเท่าไหร่ครับ 7 เมตร แล้วมันก็เป็นไง มันตรงๆไหมหรือว่ามันหยักหยักหยัก มันหยักแล้วในหลืบมันน่ะ เห็นไหม เวลาเรากินเข้าไป กินผักเข้าไปผักจะต้องไปดูดซับออกใช่ไหม แต่มันมีซอกของมันน่ะ ที่มันไม่สามารถดูดออกไปได้ ต้องใช้จุลินทรีย์นะครับ เป็นตัวเข้าไปเซาะในหลืบนั่นน่ะ จุลินทรีย์นี่แหละโปรไบโอติกนี่แหละจะเป็นตัวไปเซาะเอาตรงนั้นน่ะ ไปขุดขุดขุดออกมา พอขุดออกมาเสร็จแล้วตัวไซเลียมฮัสเนี่ยเป็นตัวดูดออกมาเขาจะไปดูดซับตัวโปรไบโอติกที่เขาเขี่ยตะกันต่างๆในลำไส้ออกมานะครับ ตัวนี้จะไปดูดซับแล้วก็ลูดมันออกมาทำให้ลำไส้เราสะอาดขึ้น แล้วก็ตัวนี้นะครับมีงานวิจัยที่ญี่ปุ่นนะ มันช่วยลดน้ำตาลในเลือดได้ด้วยตัวไซเลียมฮัสนี่นะครับ แล้วก็ดูแล ตับอ่อนทำให้ตับอ่อนนั้นทำงานได้ดีขึ้น ตับอ่อนทำงานดีขึ้น ผลิตอะไรครับ อินซูลินออกมา อินซูลินทำหน้าที่อะไรครับ พาน้ำตาลที่อยู่ในเลือดไปใช้เป็นพลังงาน ปัญหาของคนป่วยเบาหวานคือ ร่างกายไม่สามารถนำน้ำตาลในเลือดไปเป็นพลังงานได้ ถูกต้องไหม น้ำตาลมีประโยชน์นะครับ แต่มันมีเยอะเกินไป พอมันเยอะเกินไปมันเลือดเลยหนืด ก็เลยมีน้ำตาลในเลือดเยอะก็เลยเป็นเบาหวาน ร่างกายจะใช้อินซูลินนะครับ เป็นตัวที่นำพาและก็เอาน้ำตาลในเลือดไปใช้ ดังนั้นน้ำตาลเราจะดีขึ้นสำหรับคนที่เป็นผู้ป่วยเบาหวานนะครับ ตัวไซเลียมฮัสนี่เป็นตัวหนึ่งที่ช่วยในเรื่องทำให้ตับอ่อนทำงานได้ดีขึ้น ใส่สมุนไพรไทยตีพลาก็มา ตีพลาเนี่ยเป็นตัวที่ปรับธาตุในลำไส้ทั้งหมดเลย ตัวนี้เป็นตัวปรับธาตุ คนที่ท้องผูกเมื่อกินตีพลาระบบขับถ่ายดีขึ้น คนที่ท้องเสียบ่อย เมื่อกินตีพลาระบบขับถ่ายจะเป็นปกติ คือการปรับธาตุในร่างกายทั้งหมดเลยนะครับทำให้เกิดความสมดุล แล้วก็ใส่ผงเมลอน นะอันนี้แหละที่ทำให้เราหอมและอร่อยนะฮะเหมือนแคนตาลูปสดๆเลยนะครับเมลอนเป็นผงเนี่ยนะครับผ่านกระบวนการ freeze dry นะครับแล้วก็บดนะครับให้มีผงกีวีอีกใส่เข้ามานะครับดูแลในเรื่องของผิวพรรณต้านอนุมูลอิสระเมื่อกี้บอกว่าร่างกายต้องการกำจัดอนุมูลอิสระใช่ไหมสารพวกนี้เป็นสาร ที่ไปล้างอนุมูลอิสระคือไปเติมเต็มอนุมูลอิสระที่มันเป็นเดี่ยวๆให้มันเป็นคู่ซะมันก็จะไม่ไปทำลายคนอื่นนะครับทุกตัวที่ใส่เข้ามาในเอเวอริสไฟเบอร์เป็นสารต้านอนุมูลอิสระทั้งหมดเลย นะครับมันก็เลยจะทำให้หนึ่งนะครับเลือดเราสะอาดด้วยอนุมูลอิสระมีที่ไหนบ้างมีอยู่ทั่วร่างกายเราอะนะครับในเลือดในตับในไตในน้ำเหลืองมีหมดอะนั่นหมายความว่าเอเวอริสไฟเบอร์ล้างได้ทุกส่วนของร่างกายเลยและระบบลำไส้ด้วยแอปเปิลนะเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของ ผิวพรรณแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ใส่ rosehip นี่ตัวนี้ดังมากนะครับเป็นตัวที่มีวิตามินซีสูงนะครับแล้วก็ส่งเสริมคอลลาเจนใต้ผิวหนังนะครับให้สามารถทำงานได้ดีขึ้นนะครับสารสกัดจากส้มก็ยังใส่เข้ามานะครับส้มเนี่ยนะครับเป็นตัวที่ช่วยส่งเสริมทำให้ร่างกายเนี่ยกระตุ้นให้ร่างกายเนี่ยเผาผลาญพลังงานมากขึ้นจึงมีผลทำให้ลดน้ำหนักได้ด้วยนะเมื่อร่างกายเราเผาผลาญพลังงานแล้วดึงเอาไขมันมาใช้มากขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะทำให้ไขมันที่มันสะสมในร่างกายเรามันจะค่อยๆลงนะครับค่อยๆลงทับทิมนะครับเป็นตัวที่ช่วยชะลอเม็ดสีนะครับแล้วก็ acerola cherry นะเป็นวิตามินซีสูงอยู่แล้ววิตามินซีช่วยในเรื่องของการส่งเสริมคอลลาเจนในร่างกาย นะครับคอลลาเจนไม่ใช่เฉพาะผิวหนังไม่ใช่ว่าเข้าใจว่าโอ้มีคอลลาเจนแล้วผิวพรรณจะสวยอย่างเดียวนะคอลลาเจนมันอยู่เมื่อคอลลาเจนผนังหลอดเลือดมีเยอะหลอดเลือดมันจะนิ่มครับเมื่อเกิดแรงดันมากๆมันขยายได้หุบได้มันจะไม่แตก ดังนั้นคนที่สมัยเด็กๆเห็นไหมคุณหมอบอกให้กินวิตามินซีเพื่อป้องกันเลือดออกตามไรฟันใช่ไหมนั่นคือเส้นเลือดมันกรอบแล้วมันแตกเลือดมันไหลเมื่อเรากินวิตามินซีเข้าไปไงครับหลอดเลือดมันยืดหยุ่นได้ มันก็เลยไม่แตกป้องกันโรคหลอดเลือดสมองและหัวใจได้ด้วยนะครับ แล้วก็ตัวชาเขียวเป็นตัวต้านอนุมูลอิสระโดยธรรมชาติอยู่แล้วแล้วก็เร่งการเผาผลาญไขมันในร่างกายให้ร่างกายเนี่ยไปดึงเอาไขมันที่มันสะสมมาใช้เป็นพลังงานนะครับจากนั้นมันจะค่อยๆลดลงห่วงยางจะค่อยๆหายไปแล้วก็ใส่ว่านหางจระเข้ที่ช่วยในเรื่องของการต้านการอักเสบภายในนะครับร่างกายเรามีการอักเสบอยู่ตลอดเวลาว่านหางจระเข้จะช่วยในการต้านการอักเสบโดยเฉพาะแผลในลำไส้จะไปช่วยสมานแผลดังนั้นกินเอริสไฟเบอร์เนี่ยมีส่วนช่วยนะครับทำให้แผลในกระเพาะอาหารของเรานั้นถูกสมานได้ดีขึ้นนะครับได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็ sea buckthorn นะใส่มาด้วยนะครับหลายท่านบอกเอ้า มี sea buckthorn ด้วยเหรอมีไปอ่านดูดีๆนะเพราะตอนนี้ sea buckthorn มีบางบริษัทนี่โหโฆษณากันน่าดูนะครับ sea buckthorn วิตามินซีสูงแล้วก็ช่วยบำรุงสมองบำรุงสายตานั่นเองนะครับแล้วก็ยังใส่สารสกัดจากเมล็ดองุ่นสาร OPC นะครับซึ่งเป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของต้านอนุมูลอิสระเนี่ยแล้วก็เปลือกสน นะครับสาร OPC จะมีอยู่ในเปลือกสนและเมล็ดองุ่น นะครับสองตัวนี้ทำหน้าที่ในการจัดการอนุมูลอิสระดีที่สุดในโลก ดีกว่าวิตามินซีถึง 20 เท่า ดีกว่าวิตามินอ e ถึง 50 เท่า เขาทำหน้าที่ในการยื่นโมเลกุลเล็กๆไปให้ตัว อนุมูลอิสระเพื่อไม่ให้ไปทำลายเซลล์ และสารตัวนี้ ตัวไฟเบอร์นะครับช่วยดูแลในเรื่องจุลินทรีย์ที่อยู่ในลำไส้ของเรา ให้แข็งแรงจัดการกับเชื้อโรคที่อยู่ในลำไส้ของเราเขาจะช่วยทำความสะอาดแล้วก็ ทำให้ร่างกายของเรานั้นได้รับสารอาหารอย่างเต็มที่เลยกินเข้าไปเท่าไหร่ก็ได้หมดเลยนะครับแล้วก็ป้องกันเรื่องของมะเร็งลำไส้เอเวอเรสต์ไฟเบอร์ยังช่วยในเรื่องของการป้องกันหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจด้วยนะเพราะมีวิตามินซีสูงนะครับวิตามินซีมีอยู่หลายตัวนะครับช่วยให้หลอดเลือดยืดหยุ่นได้ดีนะครับยังไม่พอนะครับยังช่วยในเรื่องของการต้านอนุมูลอิสระนะครับแล้วก็ช่วยในเรื่องของการเสริมสร้างภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับที่เป็นสมุนไพรแบบตีผลาเนี่ยก็เป็นตัวที่กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันนะครับแล้วก็ องุ่นแล้วก็เปลือกสนแบบนี้นะครับทุกคนต้องกินแล้วที่สำคัญต้องกินทุกวันเพราะอะไร เรากินอาหารทุกวันไหมเรารับสารพิษเข้าไปทุกวันไหม ทุกวันเราต้องเอามันออกทุกวันไหม ระบบขับถ่ายต้องถ่ายทุกวันไหม ต้องถ่ายทุกวันถ้าให้ดีที่สุดคือให้กินก่อนนอนตี 5หรือ6 โมงเขาจะทำงานแล้วเราจะเข้าห้องน้ำนะครับนับไป8 ชั่วโมงนะครับและกินได้ทุกวันเพราะนี่คือสารสกัดคุณภาพสูงนะครับไม่ใช่ไฟเบอร์สมัยก่อนที่เคยเจอไหมเมื่อก่อนใส่แล้วก็คนคนให้มันเป็นวุ้นก่อนค่อยกินอ่ะ มันจะเฟื่อนเฟื่อนโอ้ยทรมานผะอืดผะอมกินแล้วไปบีบ ลำไส้ของเราอ่ะทำให้ลำไส้บวมสมัยก่อนจึงบอกว่าห้ามกินไฟเบอร์ทุกวันเพราะมันมีตัวที่ไปบีบลำไส้นะครับแต่ของเราเป็นสารสกัดมันเป็นผักอ่ะ มันเป็นผักผลไม้อ่ะเรากินผักผลไม้อยู่แล้วทุกวันถูกต้องไหมเพียงแต่เรากินในรูปแบบของ nutraceutical คือโมเลกุลมันเล็กแล้วที่สำคัญ ในซองเดียวมีตั้ง22อย่างแค่เราคิดเล่นๆเลยนะคิดอย่างละบาท ที่ใส่มาในซองเนี่ยคิดอย่างละ1 บาทคิดว่าเราเอาเงิน1 บาทไปหาซื้อทีละอย่างทีละอย่างทีละอย่างมาในซองเนี่ยได้ไหม ไม่มีทางเลยนะ น้ำพลูคาวมีงานวิจัยไปทั่วโลกนะครับ ในเรื่องของการดูแลน้ำเหลืองและเม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดแดงมีหน้าที่ซ่อมแซมร่างกายทุกส่วนเลยถ้าเม็ดเลือดแดงเยอะ เขาจะทำงานได้อย่างสมบูรณ์แบบเพราะเขาจะไปแลกเปลี่ยนออกซิเจนกับเซลล์นู้นเซลล์นี้เซลล์นู้นเซลล์นี้แล้วกลับมาที่หัวใจใช่ไหมแล้วก็มาฟอกที่ปอดใช่ไหมแล้วก็ดันออกมาแล้วหัวใจก็บีบส่งไปอีกกลับมาเป็นเม็ดเลือดดำเข้าเส้นเลือดดำลงมาแล้วบีบวนอยู่แบบนี้ถ้าเม็ดเลือดแดงน้อย การซ่อมแซมร่างกายจะน้อยและจะฟื้นตัวยากมากนะครับตัว A-Mix Plus นะครับประกอบไปด้วยพลูคาวเข้มข้นนาโนเข้มข้นขนาดไหนเข้มข้นกว่าพลูคาวในท้องตลาด10 เท่าอะ nutraceutical กินปุ๊บ20 นาทีร่างกายดูดซึมได้ทันทีเลย และเซลล์ถูกการฟื้นตัวทันทีเลยประกอบหลักๆเลยนะของ A-Mix ก็คือพลูคาวใน1ขวดเนี่ย 60% จะเป็นน้ำพลูคาวเข้มข้นเหลืออีก 40% เป็นราชาสมุนไพรครับแล้วก็น้ำผลไม้มีอะไรบ้างนะครับที่เป็นราชาสมุนไพร ตั้งทางเช่าเห็ดหลินจือโสมกระชายดำเกียวคู่หลานเจเอ็มเทศเถาวันเปียง นี่คือกลุ่มที่เป็นสมุนไพรที่ใส่เข้ามาในนี้ตั้งทางเช่าเราทราบกันอยู่แล้วช่วยปรับสมดุลของร่างกายโดยองค์รวมทั้งหมดเลยนะครับแล้วก็เห็ดหลินจือดูแลในเรื่องตับช่วยให้ตับฟื้นตัวได้ดีครับเจเอ็มเทศนะครับดูแลระบบภูมิคุ้มกันให้กับร่างกายนะครับแล้วก็เกี๊ยวคู่หลานช่วยลดคอเลสเตอรอลในเลือดได้ด้วยทำให้เลือดไหลเวียนได้ดีนะครับกระชายดำเป็นตัวที่บำรุงโลหิตกระตุ้นเม็ดเลือดแดงเม็ดเลือดขาวที่ดีมากอีกตัวหนึ่งเถาวัลย์เปรียงนะครับช่วยในการ เส้นเอ็นเส้นขอดเส้นพิการไม่มีเรี่ยวไม่มีแรงอาการปวดเมื่อยต่างๆตามร่างกายใส่เข้ามาแล้วก็อีกส่วนหนึ่งเป็นส่วนที่เป็นน้ำสมุนไพรน้ำผลไม้เข้มข้น น้ำผลไม้เข้มข้นเนี่ย นะครับหลักๆเลย ตระกูลเบอร์รี่ทั้งหมดเลยอยู่ในนี้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นราสเบอร์รี่เข้มข้นมีสารต้านอนุมูลอิสระเยอะมีสารโอแลกเยอะช่วยในการต่อต้านเซลล์มะเร็งนั่นเองนะครับแล้วก็ตัวบลูเบอร์รี่นะครับต้านอนุมูลอิสระบำรุงผิวอะเชลาเชอรี่ต้านอนุมูลอิสระบำรุงผิวนะครับองุ่นเหมือนกันเลยมันเป็นตระกูลเดียวกันนะครับช่วยในเรื่องของการดูแลในเรื่องอนุมูลอิสระเสริมภูมิคุ้มกันต้านมะเร็ง ชัดเจนมากและเป็นน้ำที่เข้มข้นมาก ข้างขวดเราเขียนไว้เลยนะครับน้ำบลูเบอร์รี่เข้มข้น นะครับมีเขียนไว้ด้วยนะมีลูทีน บำรุงสายตาทับทิม ต้านอนุมูลอิสระช่วยบำรุงผิวพรรณนะครับป้องกันเม็ดสีแล้วก็มะขามป้อมดูแลระบบขับถ่ายแล้วก็ต้านอนุมูลอิสระแล้วก็ ผงมังคุดแล้วก็ใส่น้ำผึ้งป่าเข้ามาด้วยในการปรับสมดุลร่างกายนะครับตัวเอมิกสรุปช่วยอะไรได้บ้าง 1 ช่วยส่งเสริมเม็ดเลือดขาวนะครับส่งเสริมภูมิคุ้มกันนะครับทำให้สมานแผลทำให้แผลหายไวขึ้นแล้วก็ช่วยในเรื่องของการลดอนุมูลอิสระในร่างกายส่งเสริมเซลล์แล้วก็ทำให้ผิวพรรณนั้นเปล่งปลั่งนะครับแล้วก็ช่วยลดน้ำตาลในเลือดดูแลผู้ป่วยเบาหวานได้ด้วยนะครับนะฮะดูแลผู้ป่วยเบาหวานได้ด้วยเนื่องจากไปช่วยให้ตับอ่อนนั้นแข็งแรงนะครับและช่วยระบบการฟื้นฟูร่างกายเขาช่วยยังไง นะครับน้ำผลไม้ เป็นอาหารชนิดดีผักและผลไม้เป็นอาหารชนิดดีของไขกระดูกแดงไขกระดูกเหลืองและนะครับพวกที่เป็นโอเมก้า3ต่างๆนะครับเป็นตัวที่ช่วยทำให้ไขกระดูกแดงผลิตนะครับเห็นไหมเซลล์เม็ดเลือดขาวเซลล์เม็ดเลือดแดงและเกล็ดเลือด3ขบวนการนี้เป็นขบวนการหลักที่ซ่อมแซมร่างกายเราทั้งหมดเลย นะครับทั้งหมดเลย นะครับเม็ดเลือดแดงซ่อมแซมส่วนหนึ่งเม็ดเลือดขาวป้องกันเชื้อโรคเกล็ดเลือดช่วยในเรื่องของการหยุดการไหลของเลือดอย่างที่ผมอธิบายและ3กระบวนการนี้ถ้าเขาทำงานเสร็จพอทำงานด้วยกันเนี่ยมันจะกลายเป็นขบวนการทำงานของสเต็มเซลล์ซึ่งไปช่วยเซลล์ต่างๆของร่างกายเซลล์หัวใจเยื่อบุลำไส้อย่างเงี้ยครับเซลล์ไขมันเนี่ยเม็ดเลือดแดงกระดูกอ่อนเนี่ยเยื่อบุต่างๆจอประสาทพวกนี้ที่เขาเรียกว่าเซลล์ต้นกำเนิดของทุกสิ่งทุกอย่างในร่างกายของเรามันเกิดจาก3กระบวนการนี้นะครับในการซ่อมแซมร่างกายถ้าตัวนี้มันสมบูรณ์นะ ร่างกายเราจะฟื้นตัวเร็วมากและผิวจะสวยมากดังนั้นคนที่กินเอมิกเนี่ย ผิวสวยกินทุกวันนะครับตอนเช้าตอนท้องว่างอ่ะไปอีกสักตัวหนึ่งนะครับไปเอลูโซนะครับน้ำมันห้าสหายนะครับเมื่อกี้นี้เรา พูดเรื่องของล้างสารพิษดูแลลำไส้แล้วซ่อมแซมร่างกายและร่างกายแข็งแรงแล้วด้วยเอมิกซ์พัท คราวนี้ดูแลระบบเลือดเลย เอาเลือดโดยตรงเลยทำให้ส่งเสริมทำให้เลือดวิ่งได้ดีขึ้นนะครับและตัว เอลูโซประกอบไปด้วยงาขาวงาดำงาม่อนน้ำมันกระเทียมน้ำมันรำข้าวน้ำมัน5อย่างนี่แหละครับอยู่ในแคปซูลเดียวกันนะน้ำมันงานะครับน้ำมันงาดำเนี่ยนะครับเป็นตัวที่มีเซซามินสูง งานวิจัยมีทั่วโลกครับเซซามินช่วยบล็อกการเจริญเติบโตของเซลล์มะเร็งผมไม่ได้พูดเองนะงานวิจัยจากดร.ปรัชญาเขาทำให้ดูนะครับตัวเซซามินเขาทำหน้าที่บล็อกรังสีของเซลล์มะเร็งเวลาเขาขยายตัวเนี่ยเขาจะเปล่งรังสีออกจากตัวเขาไปเพื่อไปยึดเซลล์ที่อยู่ข้างๆเขามาเป็นตัวเองนะครับเพื่อขยายพันธุ์นะครับพอเขาเปล่งมาปุ๊บเซซามินจะเป็นตัวบล็อกรังสีนั้นไว้ไม่ให้มันขยายตัว พอเขาขยายตัวไม่ได้กินอาหารไม่ได้เขาจะเริ่มฝ่อเริ่มเล็กลงนะครับนี่คือการทำงานของเซซามินแล้วก็ตัวนี้ยังบำรุงในเรื่องของเลือดด้วยนะครับงาดำนะครับมีแคลเซียมสูงนะครับบำรุงข้อเข่าการอักเสบแล้วก็งาขาวมีแคลเซียมสูงมากกว่านมถึง8เท่ามากกว่าผักทั่วไปถึง20ถึง40เท่าตัวนี้เป็นแคลเซียมในรูปแบบของพืชดังนั้นร่างกายถึงสามารถซึม ดูดซึมแล้วก็ใช้งานได้เร็วมากนะครับทำให้อาการปวดข้อปวดเข่าปวดขารูมาตอยมันจะดีขึ้นนะครับสารสกัดที่เข้มข้นมากสกัดเย็นนะครับแล้วก็มีแคลเซียมสูงช่วยในเรื่องข้อเข่ารูมาตอยการอักเสบนะครับงาขี้ม่อน มีโอเมก้า3โอเมก้า3เป็นอาหารที่ดีเลยของ ไขกระดูกแดงไขกระดูกเหลือง ไขกระดูกแดงไขกระดูกเหลืองเป็นตัวที่ ผลิตอะไรครับเม็ดเลือดแดงใช่ไหมเม็ดเลือดขาวใช่ไหมแล้วก็เกล็ดเลือดใช่ไหมคือกระบวนการทำงานของสเต็มเซลล์นั่นเอง เขาต้องการโอเมก้า3นะครับโอเมก้า3อยู่ในงาขี้ม่อนและเป็นพืชชนิดเดียวที่มีโอเมก้า3เยอะที่สุดในโลก นะครับและที่สำคัญเป็นพืชในประเทศไทยเราจึงโชคดีครับได้กินโอเมก้า3ที่มีคุณภาพสูงและราคาถูกถูกมากๆโอเมก้า3ในงาขี้ม่อนมากกว่าในแซลมอนถึง28เท่า นะครับถึง28เท่าแล้วมันถูกกว่ากันเยอะมากนะครับช่วยในเรื่องของการรับไมเกรนบำรุงสมองเนี่ยนะครับแล้วก็ส่งเสริมเซลล์นะครับแล้วก็ตัวน้ำมันกระเทียม น้ำมันกระเทียมเป็นตัวที่ซาะเอาไขมันที่มันอยู่ตามหลอดเลือดเราเห็นไหมภาพที่ มีไขมันป่องๆแล้วเส้นเลือดเราตีบอะน้ำมันกระเทียมจะเป็นตัวไปซาะออก เซาะไอตัวไขมันป่องๆนะออกนะครับทำให้หลอดเลือดเราสะอาดแล้วก็วิ่งได้เลือดวิ่งได้ทั่วร่างกายนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการลดความเสี่ยงการเป็นหลอดเลือดสมองหลอดเลือดหัวใจตีบแตกตันน้ำมันกระเทียมช่วยได้แล้วก็น้ำมันรำข้าวดูแลในเรื่องสมองสายตาผิวพรรณวิตามินอ e ในน้ำมันรำข้าวช่วยในเรื่องของส่งเสริมคอลลาเจนใต้ผิวหนังคอลลาเจนในเลือดเราก็มีนะครับทำให้คอลลาเจนนั้นผนังหลอดเลือดนุ่มป้องกันโรคหลอดเลือดสมองตีบแตกตันได้ด้วยนะครับและมีสารแกมมาออริซานอลช่วยในการต้านอนุมูลอิสระลดความเสี่ยงการเป็นมะเร็งนะครับน้ำมันรำข้าวนะครับเอโรโซเนี่ยกินได้ทั้งเช้าและเย็นถ้าคนที่นะครับหนักให้กินเช้าเย็น เช้าเย็นเลยนะถ้ากินเพื่อบำรุงกินตอนเย็นอย่างเดียวก็ได้ก่อนนอนก็ได้นะครับตอนท้องว่างๆนะครับกินได้เลยนะครับ วิตามินซีช่วยในเรื่องของการส่งเสริมคอลลาเจน ได้ดีที่สุด คอลลาเจนผมย้ำเสมอครับว่าคอลลาเจนไม่ได้มีเฉพาะผิวพรรณหน้าตาเราอย่างเดียวมันอยู่ที่ผนังหลอดเลือดเราเยอะมาก นะครับคอลลาเจนในผนังหลอดเลือดถ้ามีเยอะหลอดเลือดมันจะนิ่มป้องกันโรคหลอดเลือดสมองตีบแตกตันได้ ส่งเสริมภูมิคุ้มกันกระตุ้นเม็ดเลือดขาว นะครับให้ทำงานได้ดีขึ้นภูมิคุ้มกันจะดีขึ้นเป็นหวัดเป็นไอเป็นจามจะดีขึ้นถ้าทานวิตามินซีนะครับแต่ของเรามันมีมากกว่าวิตามินซีไง มีเบต้าคูแคน 85% จากยีสต์ใส่เข้ามาด้วยตัวนี้ช่วยกระตุ้นเม็ดเลือดขาวโดยตรงเลยนะครับให้เม็ดเลือดขาวแตกตัวออกมาเยอะออกมาจากไขกระดูกเยอะแล้วก็เสริมสร้างภูมิคุ้มกัน ได้อย่างสมบูรณ์แบบที่สุดและตัวเบต้าคูแคนกระตุ้นเม็ดเลือดขาวชนิดที่กัดกินเซลล์มะเร็งได้ด้วยนะ ตัว NK เซลล์อ่ะตัวเม็ดเลือดตัวเบต้าคูแคนเป็นตัวกระตุ้นตัวนั้นให้แข็งแรงด้วยนะครับดังนั้นจึงมีหลายงานวิจัยที่เป็นมะเร็งแล้วให้กินเบต้าคูแคน นะครับไม่ใช่เบต้าคูแคนไปจัดการพวกนั้นนะแต่เบต้าคูแคนไปกระตุ้นทำให้เม็ดเลือดขาวชนิด NK พวก killer ต่างๆไปจัดการเนื้อร้ายในร่างกายครับ มันเป็นตัวอาหารชั้นเลิศของเขาเลยนะแต่เอวานายใส่เข้ามาในชุดเดียวกันเลยสุดยอดไหมสุดยอดมากแล้วก็ราคา ถูกมากนะถ้าเป็นสเปคนี้นะ ค่ายอื่นไม่ต่ำกว่าขวดละ 1,500 ถึง 2,000 กว่านะครับใส่เข้ามาให้เราแบบเต็มเปี่ยมเลยนะครับแล้วก็ยังไม่พอนะนี่เลย ตัวนี้นะครับเป็นตัวที่กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันของเราทั้งขบวนการเลย ฉายาของเขาไหม University นะครับ Antioxidant มหาวิทยาลัยแห่งการต้านอนุมูลอิสระ สุดยอดไหมเพราะเขาไปกระตุ้นวิตามินซีให้ทำงานดีขึ้นกระตุ้นวิตามินดีให้ทำงานดีขึ้นวิตามินซีละลายในน้ำวิตามินดีละลายในไขมันกระตุ้น2ตัวนี้ให้ทำงานอย่างมีประสิทธิภาพภูมิคุ้มกันเราจะดีขึ้น เนี่ยใส่เข้ามาด้วยครับ Alpha lipoic acid นะครับหรือเรียกชื่อที่ทางการแพทย์เขาใช้ ALA นะครับเป็นเขาเรียกวิตามิน ALA เป็นตัวกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันทั้งหมดเลยนะครับตัวกระตุ้นมาแล้ว2แล้วตัวนี้มาส่งเสริมทำให้เขาทำงานได้ดีขึ้นนะครับแล้วก็มีสารต้านอนุมูลอิสระที่ได้จากส้มนะครับเรียกว่า citrus bioflavonoid ตัวนี้ ทำหน้าที่ได้ดีมากๆวิตามินซีที่ดีที่สุดต้องมาจากส้มและ acerola cherry แล้วก็เปลือกสนและเมล็ดองุ่นใส่เข้ามาในนี้ด้วยตัวนี้ใส่เข้ามาเนี่ยมีประโยชน์มากคือวิตามินซีเมื่อเรากินเข้าไปในร่างกายเราเนี่ยไม่เกิน2ชั่วโมงเขาจะฉี่ออกครับ ถ้าเราใช้ไม่หมดนะเขาจะฉี่ออกเลยแต่ตัวเปลือกสนกับเมล็ดองุ่นสาร OPC ตัวนี้จะทำหน้าที่ดึงวิตามินซีที่กำลังจะฉี่ออกกลับมาใช้งานดังนั้น600มิลลิกรัมที่เราใส่เข้าไปมันจะอยู่ในร่างกายของเราแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยเลยสุดยอดไหม นี่คือความฉลาดมากของคนออกแบบผลิตภัณฑ์ ดีมากๆครับปรบมือให้ AK หน่อยเป็นคนออกแบบนะครับสุดยอดจริงๆนะครับตัวนี้นะฮะไม่พอนะยังดูแลในเรื่องของผิวพรรณนะครับบำรุงสมองด้วยแปะก๊วยนะครับแล้วก็ทับทิมบำรุงผิวนะครับแล้วก็มะเขือเทศก็มีไลโคปีนแล้วก็บำรุงผิวพรรณนะครับอ่ะเรามาดูรีวิวหน่อยนะครับนี่คือรีวิวของน้องฝนทีมงานผมเองที่อยู่อ่างทอง คุณพ่อน้องฝนนะครับ เป็นเบาหวาน 400-500 นะค่าน้ำตาลนะครับจนได้ตัดขาทิ้งไปหนึ่งข้างนะครับแล้วก็มาเจอAW9เริ่มให้กินนะครับในเดือนแรกนะครับ2ชุดแรกก็แผลตรงเบาหวานนี่ก็ดีขึ้นดูหน้าตาดีขึ้นนะครับนี่2เดือนนะครับเดือนที่3ปีใหม่ปีที่แล้วน้อง ไลน์มาหาผมสวัสดีค่ะนะครับ ยิ้มแบบนี้ในรอบ2ปี ลูกสาวก็พิมพ์มาว่าตลอด2ปีก็ไม่เคยเห็นพ่อเขายิ้มเลยเพราะว่ามันห่อเหี่ยวมากคือจะเสียชีวิตนะครับเนี่ยAW9สุดยอดนี่คือน้องฝนนะครับแล้วก็เนี่ยแผลตรงนี้นะครับมันก็หายนี่ข้างนี้คือโดนตัดไปแล้วเห็นไหม นะครับ แผลเริ่มหายแล้วนี่คือเดือนที่4แล้วนะครับพอเดือนที่5นะครับนี่เดือนตั้งแต่เดือนแรกนะแผลตรงนี้นะครับนี่ยังมีตรงนี้หายแล้วนะไม่มีรูแล้วนะไม่มีแผลเป็นด้วยนะครับตอนนี้หายแล้วตรงนี้เขาจะเป็นแผลเนี่ยแผลตรงนี้ครับและ สามารถเอานิ้วแทงเข้ามาถึงนี่ได้เลย เอานิ้วเอาดินสอครับแทงจากตรงนี้เข้ามานี่ได้เลยโดยที่ไม่เจ็บ และแสดงว่าข้างในเป็นไงครับมันเป็นโพรงหมดแล้วถูกต้องไหม นะครับแต่เขาไม่เจ็บนะคนเป็นเบาหวานเขาไม่เจ็บนะเพราะว่าเซลล์ประสาทตรงนี้เลือดตรงนี้มันไม่มาเลี้ยงแล้ว มันจะเฉยๆหมดแล้วนะครับไม่ปวดไม่เจ็บนะครับตรงนี้เนี่ยข้างนี้โดนตัดไปแล้วจากวันแรกจนถึง5เดือนที่ให้กินเนี่ยหมดไป5ชุดนะครับน้ำตาลจาก400 500ตอนนี้เหลือแค่160 180นะครับแผลดีขึ้นชัดเจนมากสุดยอดไหม นี่คือผลิตภัณฑ์ของเราที่เข้าไป 1 ล้างสารพิษ 2 ซ่อมแซมบำรุงฟื้นฟูร่างกายกลับมาใหม่อันนี้ 3A บวก 1C